ครับสวัสดี FC วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการใช้ mark ไหน ในการตั้งวาล์วของ Yamaha Spark 115i ฟินจูปิเตอร์แล้วก็ไออีกตัวหนึ่งที่เป็นทรงวิบากอะไรนะ G อะไรจำไม่ได้นะที่เป็นเครื่องของ Spark 115i ฟินจูปิเตอร์นะ การตั้ง mark นี่ก็ถือว่ายากมากๆนะยากมากๆเพราะว่าก็ไม่รู้ว่า เขาออกแบบมายังไงนะ รถปัจจุบันนี้ไม่มีน็อตให้เราทำการล็อกเพลาข้อเหวี่ยงเจาะรูมาให้เราดู mark อย่างเดียวทีนี้ปัญหาในขั้นตอนของการตั้งเนี่ยนะเมื่อเราตั้ง mark ได้ตรงปั๊บเราปล่อยมือ mark หรือว่าน้ำหนักของเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยมันก็จะ ไม่เลื่อนไปด้านหน้าก็เลื่อนไปด้านหลังเพราะว่าน้ำหนักของตับเป็ดหรือว่าน้ำหนักของเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยมันไม่ได้ถ่วงมานะครับทุกท่านมันหนักด้านเดียวนะครับมันก็เลยทำให้เราทำการปรับตั้งยากนะครับทีนี้นะก่อนที่เราจะไปทำการปรับตั้ง mark ตั้งวาล์วเนี่ยนะเดี๋ยวเรามาดู mark กันก่อนเลยนะทุกท่านนะ ตำแหน่งของ mark ล้อแม่เหล็กจานไฟนะที่เราทำการ mark ไว้เพื่อนๆก็จะเห็นสีน้ำเงินอยู่ข้างในนะเห็นไหมสีน้ำเงินนะครับทุกท่านเราได้ทำการ mark ไว้แล้วเห็นไหมเนี่ยขีดตรงนี้กับขีดที่อยู่ล้อแม่เหล็กจานไฟนะเห็นไหม แล้วทีนี้เราก็ mark ข้างในไว้ให้ด้วยนะ mark ข้างในไว้ด้วยเดี๋ยวเราจะถอดออกมาดูนะว่า mark ที่อยู่ข้างในอ่ะโดยประมาณมันจะอยู่ประมาณไหนนะเห็นไหมสีน้ำเงินที่อยู่ข้างในนะครับที่เราทำการ mark ไว้ข้างในโน่นลึกๆโน่นนะครับมันจะมีสีน้ำเงินเรา mark ไว้นะตรงนี้ก็คือตำแหน่ง mark แต่ถ้าเราสังเกตดีๆเราสังเกตดีๆเราจะสังเกตได้ว่า mark ขีดตรงนี้นะ mark ขีดตรงนี้มันอยู่ประมาณกึ่งกลางของชุดสเตอร์นะอยู่ประมาณกึ่งกลางเนี่ยกึ่งกลางเลยนะ อยู่ประมาณกึ่งกลางของ ฝาครอบสเตอร์นี่แหละก็ ไม่ถือว่ากลางมากแหละนะแต่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับทุกท่านอยู่ประมาณนี้นะเราก็ดูได้นะทีนี้นะครับ mark ตรงนี้เราเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราถอดออกให้ดูนะส่วน mark ด้านหน้าตรงนี้ นะตามนี้เลยนะครับทุกท่าน mark ด้านหน้า นะครับก็นี่เลยนะ ของ Spark 115i นะครับฟินจูปิเตอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวด้านหลังดูอีกรอบหนึ่งนะครับด้านหลังก็นี่เลย นี่เลยนี่เลยนี่เลยนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราทำการถอดล้อแม่เหล็กจานไฟออกมาแล้วนะครับทุกท่านนี่นะ mark ที่เราทำไว้ mark ที่เราทำไว้นะหลายๆท่านนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะนี่ก็อยู่ห่างจากขอบล่างตรงนี้ประมาณ1เซนนะห่างจากขอบล่างตรงนี้ประมาณ1เซนก็คือตำแหน่ง mark นั่นแหละนะครับเราก็จะเอาประมาณนี้นะในขณะที่เราทำการปรับตั้งนั่นแหละนะครับทุกท่านนะเราก็มองดูตรงนี้ก็ได้นะมันก็เป็นอีกหนึ่งสูตรหนึ่งเทคนิคที่เรา นะครับสรรหาข้อมูลมาฝากเวลาที่เราทำการปรับตั้งนะตรงนี้ถ้าเราดูดีๆมันก็จะมีขีด mark อยู่ตรงนี้เห็นไหม เล็กๆนะครับ เมื่อเราอยากทำการปรับตั้งโดยที่เราไม่ใส่ฝาครอบนะเราจะไม่ใส่ฝาครอบเพราะว่าใส่ฝาครอบแล้วมันเลื่อนหน้าเลื่อนหลังไงมันตั้งยากนะเราก็ใช้เทคนิคประมาณนี้นะครับพี่น้อง FC นะใช้เทคนิคประมาณนี้นะครับ ก็ดูเอานะครับก็ เล็งเอานะครับก็จะประมาณนี้แหละนะ เราก็เล็งมาให้เพื่อนๆหรือว่า มีตำแหน่งไหนที่เราสามารถเล็งได้อีกหรือว่าเอาตำแหน่งนี้เล็งใส่รูน็อตตรงนั้นรูน็อตข้างในอ่ะ นะเอาตำแหน่งนี้เล็งใส่รูน็อตข้างในก็ได้หรือว่าเอาตำแหน่งนี้ เล็งใส่ศูนย์นี้ก็ได้เนี่ยศูนย์เนี้ยเห็นไหม เล็งใส่ขอบนี้ก็ได้นะแต่พื้นฐานเราก็ต้องนับไปเนี่ยมันกี่ จาก mark ตรงนี้ไป1 2 3เนี่ยประมาณ mark ที่3 mark ที่4นะครับเราก็เล็งใส่ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะก็แล้วแต่นะว่าใครจะเล็ง ตรงไหนนะแต่ที่แน่ๆเราดูแล้วมันมี mark เดียวมันไม่มีที่อื่นให้ดูแล้วนะครับด้านหน้าก็ตรงนะนี่นะครับก็เอาละเทคนิคแนวทางก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการปรับตั้ง mark ให้ตรงตามตำแหน่งทั้งล้อแม่เหล็กจานไฟแล้วก็ camshaft หรือว่าเฟืองราวลิ้นนะลำดับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการปรับตั้งวาล์วนะในการปรับตั้งวาล์วก็ใช้แค่ประแจเบอร์8คลายน็อตเบอร์8ออกนะคลายน็อตเบอร์8ออกหลังจากนั้นก็หมุนแกนกลางออกมาใช้ feeler gauge นะใช้ feeler gauge นะในการสอดนะสอดระหว่าง กระเดื่องกดวาล์วกับก้านวาล์วนะก็สอดเข้าไปอย่างนี้นะให้มันลื่นๆนิดนึงนะใน ค่าระยะห่างหรือว่าพิกัดการซ่อมนะครับของ ยามาฮ่าสปาร์ค 115i ฟินจูปิเตอร์นะครับ ระยะห่างการปรับตั้งวาล์วอยู่ที่ 0.08 ทั้ง ID แล้วก็ I เสียนะ 0.08 ทั้ง ID แล้วก็ I เสีย นะทุกท่านแล้วทีนี้นะเขาให้ค่าบวกลบมาด้วย ท่านจะตั้งได้ตั้งแต่ 0.08 ถึง 0.12 ก็คือเขาให้ค่าบวกลบมา 0.04 นั่นเองนะครับทุกท่านใคร อยากได้นะอยากได้กำลังอัดเยอะก็ตั้ง ห่างๆนะอาจจะตั้ง ID 010 I เสีย 012 ก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับทุกท่านID 0.08 I เสีย 0.12 ก็ว่ากันไปนะครับแต่พิกัดมันอยู่ประมาณนี้นะครับทุกท่านนะตั้งชิดได้ ได้รอบต้นนะเพราะว่า กำลังอัดมันน้อยตั้งชิดกำลังอัดมันน้อยมันจะต้านการเคลื่อนที่ของลูกสูบน้อยนะแต่นะวาล์วห่างเนี่ยวาล์วห่างมันจะได้กำลังอัดเพราะว่ามันจะไม่สูญเสีย กำลังอัดในช่วง overlap นะตั้งห่างได้กำลังอัดนะได้ปลายนั่นแหละนะครับทุกท่านชิดได้ต้นห่างได้ปลายนะครับทุกท่านก็ตามสูตรตามตำราที่เขาบอกว่า เงียบพังดังวิ่งนั่นแหละนะครับ FC นะเอาละนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการปรับตั้งวาล์วสปาร์ค 115i ฟินจูปีเตอร์นะครับก็อยู่ที่ 0.08 ทั้ง ID แล้วก็ I เสียให้ค่าบวกลบมา 0.04 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับพี่น้อง FC เอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ